โอเคครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผม MV1 เนาะก็อยู่กับที่เกม LINE rangers กันอีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวนี้คลิปนี้อยู่กันกับที่ ID หลักนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกาชากันสักหน่อยละกันนะครับผมก็ หลังจากที่ เราเปิด ID 2 เล่นๆเนาะก็เปิดได้นะครับผมเดี๋ยวเรามาลองเปิด ID หลักบ้างสักหน่อยละกันว่าจะเปิดได้หรือเปล่าเนาะ ID หลักมีตั๋วเท่าไหร่ ตั๋วกาชานะไม่ใช่ตั๋ว8 ปีนะครับ เดี๋ยวดูก่อน โอ้คือ ID 2 มัน ถือว่าโชคดีอยู่นะ <laughs> เปิดได้ ผมนึกว่าจะเป็นเหมือนกับ รอบมูลชุดเยลลี่คือเปิดไม่ได้สักอัน <laughs> จนถึงนาทีสุดท้าย <laughs> อันนี้ดันเปิดได้อยู่โอเคถือว่าดีนะครับอันนี้มี112ตัว เปิดได้2รอบก็เป็น10งั้นเปิดประมาณ4รอบแล้วกัน20ตัวอ่ะ ไป ผมเปิดตู้นี้แหละตู้แรก คลิปที่แล้วนะครับผม บังเอิญเปิดได้เนาะโอ้โห คือ <laughs> ดวงจะมาก็มานะครับผมอันนี้ล่ะโอ้โหยังไม่มา อันนี้ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ ID หลัก หลักๆผมอยากได้เจสสิก้าแสงมากกว่าเนาะ แต่ถ้าได้นักร้องมาก็ถือว่าดีนะครับ โอเคอีก2รอบนะครับ เปิดไป <laughs> สงสัยมันคงไม่แจกแล้วนะครับผมมัน เป็นเวลา 11 นาฬิกาเรียบร้อยแล้วนะครับ เฮ้ยไม่เอาดิอย่าเพิ่งตลาดวาย ขอละอย่าเพิ่งตลาดวาย มาฮึบโอ้โหเบอร์รี่ อ่ะ ก็ไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวเราไปเปิด ID 3 ต่อเลยดีกว่าเนาะ ก็ไว้กันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผม <laughs> นะของงกไว้หน่อยแล้วกันนะครับงกไว้หน่อย นะ โอเคเดี๋ยวเราไปตี PVP เลยดีกว่านะครับผม ID หลัก วันนี้เป็นวันพุธนะตอนที่ผมอัดคลิปนะครับ ลืมบอกไปนะครับผม เจอโปรนะครับ เดี๋ยวให้ดู เป็นโปรเป็นเพื่อนด้วยนะ เพื่อน ในไลน์ผมนี่แหละนี่นะครับผมคนนี้นะ คือมาลองทดสอบใส่โปรใส่ผมอะตอนที่มัน เริ่มต้นลีกมาใหม่ๆนะครับผมปิดลีก PVP อะไรเรียบร้อยนั่นแหละ นี่นะครับคือตอนแรกที่เขาไม่ได้ใช้โปรดูนะครับผม คนนี้มีทุกโปรเลยใช้ได้ทุกโปรเลย อันนี้คือมาทดลองทีมกับผมเนาะ ก็ เสียดายเนาะ ID นี้มีเอเลนตัว ค่อนข้างที่จะดี แต่มาโกงทำไมก็ไม่รู้นะ เนี่ยนะครับผม ใครเจอ ID นี้ก็ เสียใจด้วยนะครับผม ถ้าโดนขายหรือเอาไปเล่นแล้วก็ รับรองครับในวันข้างหน้านะครับผม โดนแบนแน่นอน มา อันนี้นะครับผม คือ ผมแพ้ นะครับผม ซึ่งทีมเขาเป็นแบบนี้ผมแพ้ได้ไง คือ นี่ดูนี่ดูนี่ <laughs> คือออกมาก็ตายหมดนะครับ เรียบร้อย เป็นโปรที่แบบ สามารถดูย้อนหลังได้นะครับผม นะ มาดูโปรสุดท้าย โปรสุดท้ายคือ โคตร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 เชี่ยเลยครับผม ขอพูดคำหยาบหน่อย นี่ คือตัวผมตายแล้วไม่พอ มันยังแบบกดครั้งหนึ่งมันออกมาทีละ4ตัว เย็ดแม่ <laughs> เนอะ อ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผม ขอโทษที่ใช้คำหยาบด้วยนะครับ <laughs> นะ โอเคมา เดี๋ยวเราไปตีเลยดีกว่านะครับ หวังว่าผมจะไม่เจอโปรนะ มาโดนผมตีเนี่ย เอ้ยไม่ใช่ ผมโดนตีเนี่ย <laughs> อย่าให้ผมโดนตีเลยโปร ผมไม่อยากให้โดน ขี้เกียจบริจาคคะแนนให้ <laughs> ไม่ชอบผม ไม่ชอบ หมุนชุดเยลลี่เหรอ ถ้าได้บาร์นักร้องมาก็คงจะดีนะครับผม จะได้จัดการธาตุมืดได้บ้างนะ อ่ะ ทีมนี้แล้วกัน ไป จัดไปครับผม ผมจะเอากบบินแล้วก็ดาวินชีมาเล่นด้วยแล้วกันนะครับ หลังจากที่เราเปิดได้จากตู้ 8 ปีแล้วก็ อัพ ให้มันเป็นร่างอัลต้านะครับผม ไป ขอตีสักหน่อยครับผม ปล่อยไปเลย นี่ ก็เล่นมานานอยู่พอสมควรนะครับผม กว่าจะได้มาถึง ระดับนี้นะครับผม ทีม กว่าที่จะพัฒนามาได้ขนาดนี้นะครับผม ปึ๊บปึ๊บ เปิดไป ปล่อยไป ไปเลยกบบินลูกพ่อ ไปแล้วผมกบบิน กบบินผมเน้น หลบหลีก เฉยๆนะ หลบหลีก skill ไม่ค่อยจะมีนะ โดน skill damage ของแซลลี่หน้าไม้ก็ไปอยู่เหมือนกันนะ <laughs> ส่วนเซซึนะนะครับผม ปัจจุบันยังใช้งานได้ดีอยู่นะ ถึงจะข้ามเดือนของมันมาแล้วก็ตามนะครับ เนี่ยเห็นไหม ยิง พวกธาตุน้ำมันก็ ยิงเข้าบ้างนะครับผม แต่ว่าถ้ายิ่งแบบ สะสมตัวได้เยอะนะครับผม มันก็จะเป็น damage สะสมได้เนาะ ยิงไปปุ๊บมันก็จะแตกได้อยู่เหมือนกันนะ ก็ต้องใช้เวลา ให้มันรวมตัวกันสักหน่อยเนาะ ส่วนเอลซ่าแน่นอนอยู่แล้วครับผมมันแรงอยู่แล้ว ก็ดีใจนะที่เปิดได้นะครับผม ID หลักเนาะ โอเคกบบินลูกพ่อ ตีอีกหน่อย ถ้าปั้น max เนี่ยมันจะตีแรงกว่านี้เลยนะแป๊บเดียวป้อมแตกเลยนะครับผม เหมือนกับ ID 4นะที่ผมปั้น max นะครับผม ก็ปั้น max เรียบร้อยแล้วนะครับผม ID ที่4เนาะ เรียบร้อย <laughs> ก็ สนุกครับผมเอาดาวินชีมาเล่นเนาะก็ก๊อปปี้ติดบ้างไม่ติดบ้างเนาะแต่ก็หลักๆก็จะติดอยู่ ลีกประมาณนี้นะแต่ถ้าลีกเพชรลีก master น่าจะไม่ค่อยติดแล้วล่ะดาวินชีนะครับ มาเดี๋ยวลองทีมนี้ดูนะครับผมที่เจอบาวแสงด้วย มีบาวตัวตลกนะครับผม น่าจะพอสู้ได้บ้างนะครับมีเซซึนะแล้วก็เอลซ่าจากการธาตุน้ำอยู่2ตัวนี้นะครับ ส่วนธาตุไฟเจอเอลิสนี่นะครับ ธาตุน้ำผมก็มีโทวะยืนขวางอยู่ แล้วบอสจระเข้ก็อันนี้ยิง stun ได้กระเด็นได้ เจอซากุระนะครับผมอ่ะไม่เป็นไร ลองสู้ดูครับผม ฝั่งเขามีตัวบินไหมวะไม่น่ามีนะ <laughs> ไม่มั่นใจเพราะว่าไม่ค่อยได้ดูตัวบินฝ่ายตรงข้ามเลย ดูแต่แบบพวกโคลาโบพวกทีมมากกว่า ไม่มีใช่ไหม ไม่มีนะครับ โอ้โหผมโดนเขาเล่นยับเลย จะไหวไหมเนี่ย ก๊อปปี้มาหน่อยโอ้ก๊อปปี้ไม่ทันนะผม โอ้โหตายตายตายผมจะไหวไหมเนี่ย ฮึบ ไม่รอดวะ ผมขอพัดก่อนแล้วกัน เดี๋ยวจะตายเอา นี่ทำลาย ranger ครับผม ซากุระอย่าเพิ่งโจมตีโอ้โหโดน ธาตุไม้ผมหาย นึกว่าจะสู้ได้สู้ไม่ได้แล้วเนี่ย แหมโม้ไว้ซะตั้งนานดิบดี <laughs> โอเคนะครับ ยื้อไว้ยื้อไว้ให้กบบินไปตีป้อมก่อน ฮึบฮึบฮึบ ยื้อไหวไหม อย่าเพิ่งตี <laughs> อย่าเพิ่งตีไม่ แตก โอเคไม่เป็นไร นะครับ อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม โอเคขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับผมเอาไว้เจอกันต่อกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมหากใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ช่วยฝากกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนและขอกล่าวสวัสดีครับ <laughs> บ๊ายบายซาโยนาร่า โอ้